เฮ้ย ต่อไหม
พอเหอะพรุ่งนี้มีงานเช้านะ มีความรับผิดชอบหน่อย โตๆกันแล้ว
เฮ้ย รุ่นนี้แล้วอ่ะ เมาเละแค่ไหนก็ทำงานได้ ประเทศชาติไม่ไปไหนสักที ก็เพราะว่ามีคนแบบนาย
เยอะ
อืม
นั่นดูแฟนแกดิ ตั้งแต่เรามากันเนี่ย ยังช็อปไม่เลิกเลย นายรู้ไหม เยาวชนคนรุ่นใหม่ทั่วโลกเนี่ยเขายังรู้จักคิด นี่เขาส่งตัวแทนไปประชุมร่วมกันแก้ปัญหาเร่งด่วนของโลกในอนาคตหลังโควิด สิบเก้า
แล้วไง ไกลตัวชิบหาย
พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นความหวังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ
เอาปัจจุบันให้รอดก่อนไหม
ทุกคนน่ะต่างมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
คนฉลาด เขาทำงานน้อย ได้เงินเยอะ ให้เงินมันทำงานไป
อืม ทำงานน้อย ได้เงินเยอะ ให้เงินมันทำงานไป <laughs> เก่งกันแต่สร้างวาทกรรมอะ อ่ะ นี่คืออนาคตของนาย